สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรอาหารเที่ยวพากินพบกับผมนายทัชชัยในช่วงของการทำอาหารอีกเช่นเคยนะครับ เราพบกันในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราจะทำกันนะครับก็คือ ลาบหนังหมูนะครับใส่หมูสับนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเครื่องปรุงและก็ส่วนประกอบที่เราจะเตรียมไว้มีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเครื่องปรุงและก็ส่วนประกอบที่เราจะเตรียมไว้นะครับก็มีหนังหมูแล้วก็หมูสับนะครับ พริกป่นแล้วก็พริกขั่วนะครับ แล้วก็ ผงปรุงรสลาบนะครับแล้วก็จะมีข้าวคั่วน้ำปลานะครับ แล้วก็มะนาว หอมแดงหั่นซอยนะครับ แล้วก็จะมีผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมนะครับ ล้างทำความสะอาดหั่นซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำแล้วก็ปรุงอาหารไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้เราจะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อรวนหมูนะครับ แล้วก็ นำหมูลงไปรวนนะครับ แล้วก็ตามด้วย หนังหมูนะครับ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับ เมื่อหนังหมูและหมูสับ ที่เรารวนสุกแล้วนะครับก็ให้ทำการปิดแก๊สได้เลยนะครับ เมื่อเราปิดแก๊ส นะครับหมูเราสุกแล้วนะครับก็ทำการใส่ ผงปรุงรสลาบลงไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ทำการใส่หอมแดงที่เราหั่นซอยไว้ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งและก็ต้นหอมที่เราหั่นซอยไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นแล้วก็พริกที่เราคั่วไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เมื่อเราใส่ทุกอย่างลงไปครบแล้วก็ทำการคนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการทดลองชิมดูนะครับ แต่รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็ ทำการใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ ข้าวคั่วนี้ให้ใส่ทีหลังนะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถ ตักเสิร์ฟใส่จานรับทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะครับ อันนี้เราก็ทำการ จัดจานนะครับก็โดยใช้ ผักกาดหอมใส่ลงไปนะครับ อันนี้นะครับก็คือหน้าตา ลาบหนังหมูของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องปรุงและส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ที่ทางด้านล่างของคลิปนะครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ